สวัสดีครับ วันนี้ Tum by style นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยน หลอดไฟเรือนไมล์ของ วีออส กันเนาะ ก็คือตัวนี้เนาะ ก็ เห็นในกลุ่มเขาเปลี่ยนกันนะเนาะ เปลี่ยนแล้วสวยดี ก็ของเดิมก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ โอ้ มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันดีกว่าครับ แล้วก็คลิปพวกนี้ก็มีนะ ที่เปลี่ยน เครื่องเล่นอย่างเงี้ย ไปหาดูก็ได้เนาะ ขั้นแรก นี่ ถอดข้างล่างออกก่อน มันก็เนาะ จะมืดๆหน่อยนะ แล้วก็ดึงกาบข้างเนี่ย ออก อันนี้มันจะติดจอนิดนึง จะดึงยากหน่อย นี่ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาก็ดึง นี่ ดึงออกมาได้เนาะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ทีนี้ เดี๋ยวเอาไขควงเนาะ นี่นะ แฉกสองตัว นี่ ขันออก แล้วก็ถอดปลั๊กพวกนี้ออก นี่ถอดนี่ นี่ แล้วก็ตัวนี้ เนี่ย เห็นไหม นี่ แล้วก็ตัวนี้แล้วเนาะ ถอดออก แล้วก็เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวผมขยับรถเข้าไป ในบ้านก่อน ให้มันมืดก่อนว่า ของเดิมมันเป็นยังไง โอเค อันนี้ผมเอารถเข้ามาในบ้านแล้วเนาะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน อันนี้มันก็จะเป็นของเดิมเนาะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปไว้หรอก เพราะว่าแผ่นเนี้ย ที่มันเป็นสีๆแบบเนี้ย มันจะเป็นแผ่นโพสต์อิทนะเนาะ มีอยู่ยุคนึงเนี่ย ฮิตกันมากเลย ลายแผ่นโพสต์อิทนะเนาะ แล้วก็เนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวทำใหม่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีไฟใหม่เนาะ แล้วก็พวกไฟเลี้ยว อ่ะเอาไม่ติด แล้วก็เนี่ยพวกไฟเลี้ยว เนี่ยก็จะเป็นสีนี้นะสีเขียวเหมือนเดิมเนาะ ผมก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีไอบู เพราะว่าพวกนี้เบื่อแล้ว แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีใหม่ด้วยตรง เกน้ำมันนะตรงเกน้ำมันนะเนาะ อ่ะแล้วก็ถอดตรงนี้นะ อย่างที่ผมบอกนะเนาะ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยว มาถอดกันเลยดีกว่าครับ นี่ถอดกิ๊บปลั๊กออกนะ นี่ มันก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยลองกิ๊บมันนะเนาะ แล้วก็ ต่อมาก็ใช้ไขควงนะ ขันออกสองข้างเนาะ นี่มันก็จะเป็นน็อตแบบนี้นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ไป เรียบร้อย ดึงมันออกมา แบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเคครับ อย่างนั้นเดี๋ยวไป รื้อข้างบนกันดีกว่าครับ อ้าวตอนนี้ก็ ผมเอามา ข้างบนแล้วเนาะกระบน บนบ้านผมเองอะนะ แล้วก็ทีนี้ ก็ เดี๋ยวแกะ นี่นะ มันก็จะมีกิ๊บล็อกกันเนาะเดี๋ยวเอานี่นะแผงครอบออกก่อนเนาะ มันก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะนี่ นี่ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมนี่ เนี่ย แล้วก็ด้านนี้เนี่ย พวกกิ๊บล็อกขาวๆเนี่ยนะเนี่ยใสๆเนี่ยเนาะเนี่ยขาวๆใสๆเนี่ยนะ ค่อยๆงัดออกเนาะ ก็ประมาณนี้ค่อยๆกดเนี้ยค่อยๆกดไล่ไป เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเด้งออกเองนี่ประมาณนี้เนาะ นี่ นี่ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ นี่ แต่ของผมเนาะแผ่นมันลายแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะขัด แผ่นลายอย่างเงี้ยนะแผ่นมันหน้าปัดอย่างเงี้ยมันสามารถขัดได้เนาะ เอาไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมมา ลองขัดฟื้นฟูดูว่ามันจะใสเหมือนเดิมไหมแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ เบิกใหม่ <laughs> แต่เบิกใหม่ก็แพงอยู่นะ <laughs> หลายตังค์อยู่เนาะ อ่ะอันนี้เอาไว้ก่อน ต่อมานี่นะมันก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งทีนี้เราจะเอาชิ้นดำออกนะนี่นะ เนี่ยเป็นชิ้นนี้เนาะ ขันออกก่อน เห็นไหม อ่ะมันก็จะมี นี่นะนี่ พวกสีดำอะนะนี่จะเป็นกิ๊บล็อกดำอะเนาะ อ่ะ ดันออก นี่ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะ เอาอันนี้ไม่ค้าง แล้วก็ทีนี้ อ่ะเดี๋ยวเอานี่นะ เข็ม หมุนลงเลย นี่เข็ม นี่ ประมาณนี้ นี่ แต่ถ้าของใครยังไม่เคย แกะนะมันก็จะออกยากเนาะ นี่ ต่อมามันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็น เขี้ยวล็อกอยู่อย่างนี้นะ ค่อยๆดึงถอยหลังไปอย่างนี้หน่อยหนึ่ง นี่ นี่และไอ้ที่มันเป็นสีๆเนี่ย ผมใช้แผ่นโพสต์อิทนะเนาะ มีอยู่ยุคนึงอะนะ น่าจะรู้กันอยู่ฮิตกันมาก มันก็จะเป็นสีอะเนาะเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเปิดไฟฉายส่องเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นสีแบบนี้เนาะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันก็จะออกเป็นสีๆอย่างเงี้ยนะอ่ะก็เนาะแล้วแต่ชอบนะ ถ้าใคร อยากได้แบบสีสันแบบนี้ก็ได้นะ ก็ทีนี้เบื่อแล้วอันนี้เดี๋ยวค่อยแกะออก ต่อมา มันจะมี LED อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม อยู่ตรงเนี้ย แต่พวกนี้ผมจะไม่เปลี่ยนเนาะ ก็จะเปลี่ยนแค่ชุดข้างในนี้นะ แล้วก็ ขันน็อตออก นี่ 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 เห็นไหม นี่ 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 แล้วก็ตรงนี้ พอขันออกเสร็จปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวค่อยดันตรงนี้ออกนะ ต่อมาก็นี่นะ ดันออก นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห ยอดเลย ทีนี้เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดเอา <laughs> งานตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวช่วย ค่อยๆงัด เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น ของกินน้ำมันนะเนาะ นี่ นี่ มันจะติดไอ้ตรงนี้นะ นี่เห็นไหม เนี่ย ของจอ LCD อะนะ ที่มันจะเอาไว้บอก เนี่ย ของเกน้ำมันอะเนาะ ตรงนี้แหละมันจะแน่น ต่อมา เดี๋ยวจะเปลี่ยนตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นไฟบอกไอ้ ตรงเก ของตรงเกน้ำมันเนาะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ คู่นี้นะ นี่ คู่นี้มันจะเป็นไฟสองหน้าปัด นี่ จะเป็นสองตัวนี้ กับสองตัวนี้ ที่ผมจะเปลี่ยนเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นของไฟเลี้ยว ใช่ปะ เดี๋ยวนะ ผมขอทาบดูก่อน เนี่ย มันจะมีช่องไฟเลี้ยวเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นของไฟเลี้ยวเนาะ แล้วก็จะเปลี่ยนด้วย ทีนี้ก็ นี่นะมันก็จะเป็นหลอด LED SMD เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีของ iBlue เดี๋ยวผมจะเอาสี iBlue แล้วก็อันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินผมจะเอาไปตรง ไอ้ ตรงเกณฑ์น้ำมันเรานะนี่นะ3ชิ้นนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินด้วย เพราะว่า อยากได้เป็นสีน้ำเงิน ไฟเลี้ยวนะ ก็ของเดิม ผมก็จะใช้ถ่าน3โวลต์นะ ของเดิมมันจะเป็นสีขาว นี่นะ นี่มันก็จะเป็นสีขาวเนาะเนี่ย พวกเนี้ย สีขาว อันนี้ก็จะเป็นสี ขาว เห็นไหม อันนี้ก็จะขาวหมดเลย แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นสีอะไรสีเขียววะ สีเขียว สีเขียวหรือสีส้ม เดี๋ยวนะ เนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียว ก็จะเปลี่ยนตัวนี้ กับตรงนี้ มา เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนี่ก่อนนะ นี่สองตัวนี้ก่อน ขอแต้มฟ้าก่อนนะ เห็นเนาะ เปลี่ยนหลอดไฟต้องใจเย็นๆนะ เดี๋ยวบอดไหม เดี๋ยวขอเติมตะกั่ว แป๊บนึง ต่อมาก็จะเคลียร์ออกเนาะ แต้มซ้ายแต้มขวา ทำไวๆหน่อยนะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทีนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้นี่นะลวดซับตะกั่วเนาะอ่ะซับตะกั่วออกก่อนเพราะว่า มันนูน เดี๋ยวค่อยวางไอ้ ตะกั่วใหม่เนาะ ถ้าใครเซียนๆแล้วก็ จะซับก็ได้ไม่ซับก็ได้นะ ก็ แต่ถ้าซับมันก็ ไอ้ ยังไงดีอะ เวลาวางหลอดไฟมันจะ สนิทอะแนบ มันจะแนบกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยเติมตะกั่วใหม่ เติมไฟ เติมตะกั่ว แล้วทีนี้เนี่ยเวลาตอนวางนะ มันจะมีรอยบากเนาะมันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะ ในนี้มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้อยู่นะนี่เห็นไหม ฝั่งไหนบวกฝั่งไหนลบเนาะ วางให้ถูกทางนะ ทำไมงั้นเดี๋ยวไม่ติดเอา หรือถ้าไม่รู้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่รู้ก็เนาะ จะวัดเอาก็ได้นะเห็นไหม มันก็จะเป็น เนี่ยลูกศรชี้ไปทางเนี้ยมันจะเป็นลบเนาะเห็นไหมอันนี้ของผมจะเป็นลบนะฝั่งนี้จะเป็นบวกเนาะ สำหรับมือใหม่นะที่ยังไม่รู้สัญลักษณ์นะของไดโอดนะเนาะไดโอดเปล่งแสงนะ เนี่ย เห็นไหม คือฝั่งเนี้ยเป็นลบลบ เนี่ย เห็นไหม โอเคก็คือฝั่งบากๆนะจะเป็นรอยลบเนาะ ถ้าหากชอบคลิปผมนะครับรบกวนช่วย กดติดตามกด Subscribe ผมบ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ